แต่วันดีคืนดีนะคะ ขับรถไปใช้เส้นทางตามปกติเลย ปรากฏว่ามีน้องหมาน้องแมวน้องวัวน้องควายนะคะ อยู่บนท้องถนนทำให้เราเนี่ยชนน้องเขาแล้วก็ทำให้น้องเขาต้องกลับดาวไปนั่นเองนะคะ เจ้าสัตว์เลี้ยงพวกนั้นกลับดาวไปแล้วเรียบร้อย รถของเราก็ได้รับความเสียหายแบบนี้นะคะ ใครจะเป็นคนรับผิดชอบค่ะ แน่นอนว่าเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะเคย สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Modern Law Channel อีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะเตยก็จะมาตอบคำถามกับที่เพื่อนๆหลายคนสงสัยว่า ถ้าเราขับรถไปบนท้องถนนแล้วไปชนสัตว์เลี้ยงของบุคคลอื่นแบบนี้นะคะ ใครจะเป็นคนรับผิดชอบค่ะ แต่ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหานะคะ ต้องฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อติดตาม และให้กำลังใจพวกเรา Modern Law Channel ด้วยค่ะ จากหัวข้อที่ได้เกริ่นไปเมื่อตอนต้นคลิปนะคะ ว่าถ้าเกิดว่าเราขับรถอยู่บนท้องถนนใช้เส้นทางมาโดยปกติเลยเนี่ยแต่วันดีคืนดีนะคะ ขับรถไปใช้เส้นทางตามปกติเลย ปรากฏว่ามีน้องหมาน้องแมวน้องวัวน้องควายนะคะ อยู่บนท้องถนนทำให้เราเนี่ยชนน้องเขาแล้วก็ทำให้น้องเขาต้องกลับดาวไปนั่นเองนะคะ เจ้าสัตว์เลี้ยงพวกนั้นกลับดาวไปแล้วเรียบร้อย รถของเราก็ได้รับความเสียหายแบบนี้นะคะ ใครจะเป็นคนรับผิดชอบค่ะ แน่นอนว่าเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินมาแล้วแหละว่า ถ้าเป็นกรณีที่เป็นสัตว์เลี้ยงที่มีเจ้าของค่ะ เจ้าของนั่นแหละที่จะต้องเป็นคนรับผิดชอบในความเสียหายที่เกิดขึ้น ก็คือรถของเราที่ได้รับความเสียหายค่ะ และเพื่อนๆบางคนนะคะ อาจจะสงสัยว่าอ้าวแต่เจ้าของสัตว์เขาก็เสียหายเหมือนกันนะ เพราะว่าสัตว์เลี้ยงเนี่ยเปรียบเสมือนกับเป็นทรัพย์สินของเจ้าของคนนั้น ถ้าสัตว์เลี้ยงนั้นนะคะ ถึงแก่ความตายไปเนี่ยมันก็เท่ากับว่าตัวเจ้าของสัตว์เลี้ยงเนี่ยก็ได้สูญเสียทรัพย์สินไปเช่นเดียวกัน แบบนี้นะคะ กรณีของเจ้าของเนี่ยจะเอาผิดกับใครได้บ้าง ซึ่งเตยก็ต้องขอบอกเลยนะคะว่าเจ้าของเนี่ยก็คือเจ็บตัวเต็มๆเลยค่ะ สัตว์เลี้ยงตัวนั้นเนี่ยถือว่าเป็นการปล่อยปละละเลยของเขาเองนะ ดังนั้นเนี่ยมันก็เท่ากับว่าเขาได้ทำทรัพย์สินของเขาเนี่ยเสียหายถูกทำลายไปแล้ว และก็ยังจะต้องไปรับผิดชอบในส่วนของรถคู่กรณีที่ขับมาชนอีก ที่เจ้าของจะต้องเจ็บตัวทั้งสัตว์เลี้ยงของตัวเองที่ตายนะคะ แล้วก็ต้องไปรับผิดชอบในส่วนของรถคู่กรณีอีกเนี่ยเป็นเพราะว่าตามกฎหมายเนี่ยถือว่าตัวเจ้าของได้มีการปล่อยปละละเลย ให้สัตว์ออกมาอยู่บนท้องถนนโดยไม่ได้มีการควบคุม หรือว่าปล่อยให้มันมากีดขวางการจราจรค่ะ ซึ่งมีกฎหมายที่บัญญัติเอาไว้อย่างชัดเจนเลยนะคะแต่จะขอแบ่งออกเป็นสองกรณี กรณีแรกก็คือกรณีที่เจ้าของเนี่ยจะต้องไปรับผิดชดใช้ค่าเสียหายให้กับเจ้าของรถแบบนี้เนี่ยตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา สี่ร้อยสามสิบสาม ถ้าความเสียหายเกิดขึ้นเพราะว่าสัตว์เจ้าของหรือว่าผู้รับเลี้ยงคำว่าผู้รับเลี้ยงหมายความว่าเราอาจจะเอาหมาเนี่ยไปฝากไว้กับคุณแม่ให้คุณแม่เลี้ยง แต่ถ้าคุณแม่ปล่อยให้น้องหมาออกไปนอกถนนแบบนี้คุณแม่ถือว่าเป็นผู้รับเลี้ยงค่ะสองคนนี้นะคะ ตามที่เตยบอกไปทั้งเจ้าของแล้วก็ผู้รับเลี้ยงเนี่ยคนใดคนหนึ่งนะคะ จะต้องเป็นคนที่จะต้องชดใช้ค่าสินไหมทดแทนให้แก่คนที่ได้รับความเสียหายจากสัตว์เลี้ยงของเรานั่นเองค่ะ เว้นแต่ว่าจะพิสูจน์ได้จริง ๆ ว่าเราเนี่ยได้ใช้ความระมัดระวังที่เพียงพอแล้ว แล้วก็เหตุการณ์ที่น้องหมาหลุดออกไปน้องวัวน้องควายหลุดออกไปเนี่ยมันเกินที่เราควบคุมได้ ก็คือได้มีการดูแลอย่างดีแล้วแหละ แต่มันก็ยังออกไปได้อยู่ แบบนี้ต้องพิสูจน์ให้ได้จริงๆค่ะ ถึงจะไม่ต้องรับผิดในค่าเสียหายส่วนนี้ นอกจากนั้นไม่พอนะคะ เจ้าของสัตว์เนี่ยอาจจะมีความผิดตามพรบจราจรทางบกมาตราหนึ่งร้อยสิบเอ็ดด้วยค่ะ เนื่องจากตามพรบจราจรทางบกนะคะ ห้ามไม่ให้ผู้ใดนะคะขี่ไล่ต้อนจูงหรือว่าปล่อยสัตว์เข้าไปบนทางในลักษณะที่เป็นการกีดขวางการจราจรนะคะ แต่ในการกีดขวางจราจรเนี่ยก็คือไม่ได้มีคนควบคุมดูแล ก็แปลว่าปล่อยมันเดินตามอิสระของมันนั่นแหละ แบบนี้ก็ถือว่ามีความผิดตามพรบจราจรค่ะ อาจจะโดนโทษปรับห้าร้อยบาทด้วยนะคะสรุปสั้นๆง่ายๆเลยนะคะ ว่าถ้าเจ้าของเนี่ยปล่อยสัตว์เลี้ยงไปบนท้องถนนโดยที่ปล่อยปละละเลยไม่ได้มีการควบคุมเนี่ยทำให้รถที่วิ่งไปมาบนถนนชนจนรถเขาได้รับความเสียหายแบบนี้เจ้าของสัตว์จะต้องรับผิดชอบกับเจ้าของรถนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเตยก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าเกิดว่าได้รับประโยชน์แล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อติดตามพวกเรา Modern Law Channel ด้วยค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยนะคะ สามารถคอมเมนต์ได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้นะคะ จะมีน้องแอดมินคอยให้คำปรึกษาเบื้องต้นนะคะ แต่ว่าถ้าอยากปรึกษากับทนายความก็แจ้งที่น้องแอดมินได้เลยค่ะ แต่ว่าจะมีค่าใช้จ่ายนิดนึงนะคะ สามารถสอบถามกับน้องได้เลยค่ะ ท้ายนี้นะคะเตยก็ขอฝาก Modern Law Modern Law Academy แล้วก็ Modern Law Podcast ของพวกเราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเตยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ